ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ສະບາຍດີໝົດທຸกคนเด้อ มื้อนี้น้องเมย์พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเด้อสลองสองหมื่นซับ อืมตบมือให้แด่ท่านผู้ชม ขอบอกขอบใจหลายทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามด้วยท่านผู้ชมเด้อ แล้วมาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮามากับไผแล้วก็กินหยังแด่เนาะ ไป อ่า มากับเอสนำเด้อ สบายดีท่านผู้ชมเด
สบาย้ดี
เอสนำเด้อ คนโสดเด้อนี่เด้อ
โดนออกไลฟ์สดจุหนึ่ง
<laughs> โอ้วิดีโอเธอหนึ่งเนาะ
สาวโสด
โสดซิ่งซิ่ง
โสดโสดแจก
โดนๆมาเที่ยวเทื่อนึงนำน้องสาว
เออแจกเฟซให้ท่านผู้ชมในตี้บางทีเพิ่นสนใจเพิ่นติดต่อมาเด้
นี่อันนี้เอื้อยไส้น้ำเนาะเอื้อยของน้องเมย์เองยังโสดเด้อ
ซื้อหยังซื้อเฟซ
ซื้อสายน้ำ
ซื้อใช้น้ำมีมีโตหยังแน่
สายน้ำตัวภาษาไทยเลย
โอ้
โอ้เฟซภาษาภาษาไทยเลยเนาะ
สงสัยมาผู้
เอาแบบง่ายๆเลย
มาผู้ว่าไทยอยู่บ่ล่ะ
มาผู้บ่าวไทยใจดี
มาเอ อซื้อเฟซใช้น้ำเป็นภาษาไทยเด้อ
ข้อใจดีจริงใจก็พอเนาะ
อ่าถ่ายกล้องกองแล้วยังมาเข้ากองทำ
<laughs> อาย
วันนี้มาเที่ยวน้องนำน้องสาวเลยหนึ่งเนาะ
ไม่ต้องอาย
เอองามเด้อ
อ่ะก็เคลื่อนเทดาวสาวน้อยขึ้นใหม่
ใช้น้ำ เออ
<laughs>
ละละอาลาเอ้ยน้ำจักปีเอ้ยน้ำ
นั่นมาสห้าปีหรือว่าสเก้าปี
อายุ <laughs>
หรือว่าสามสิบห้าปีเอาตัวได้
เออไอ้น้ำว่าอยากเอาอายุน้อยๆแน่เห็นว่าหน้ายังเด็กอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
โกงโกงอายุโกงอายุ
ท่านผู้ชมถ้วยมาเบิ่ง
เออตัวตัวจริงตัวจริงงามกว่านี้ อันนี้ในกองเป็นแบบเนาะเป็นน้ำซี่กองเนาะ
อ่า
เอาในกล้องบ่งามมาคัน
เออท่านผู้ชมถ้วยมาเบิ่งว่าเอ้ยน้ำจักปี
ในกล้องคันบ่งามบ่เอาเลย
<laughs>
ตัวจริงงามเด้อตัวจริงงามเด้อถ้างามแล้ว
เออ
อ่านิสัยดีใจดีท่านผู้ชมเด้อ
ใจดีเด้อ โสดเด้อ
เออสวัสดีติดต่อมาได้ซื้อเฟซไซน้ำเป็นภาษาไทยท่านผู้ชม
โตใส่น้องสาวก็ได้
ใส่น้ำคุณวงศ์
อืม
อ่ะคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเขาจะอันส่งให้ลงอยู่คอมเมนต์กันเลยเด้อ ถ้าไพ่ยังมาเป็นไอ้เคยน้องเมย์มาเด้อมาเด้อ
แต่มาย้ำเนาะอ่าตัวจริงงามกว่านี้เนาะ
<laughs>
งามแล้วขาวงามขนาด
มาแล้วงานว่าธรรมศาสตร์เพิ่นว่าเข้ากองครั้งแรกเคินไล่อายไล่ว่าซั่น
ต้องทางมันก็ได้ติ
อันน่ะขอคำคมเลยสิ
ฮะ
คำคม
คำคมว่าว่าจะได้เนาะ สดๆเด้อ
เจียวเหรอ
เออโสดจริงๆเด้อ
เออเดี๋ยวจริงสิท่านผู้ชม
คมๆมาอยากได้แฟน
เออสาวน้ำตลกเด้อท่านผู้ชมเด้อ
คม คมคมแบบชัดเจนคมคมแบบชัดเจน
เพิ่นมากยิ้มมากหัวอารมณ์ดีเด้อสเปคไอ้ใช้น้ำ
สเป
แนวใด
มีสเปคบ่
กว่า
สเปค
อืมสเปคนี้เอาที่ว่าแบบว่าเข้ากันได้แบบว่ามันฮักจะมีเซนเอาเอาให้อันผู้ชมเบิ่งเลยเนาะว่าอ่าสนามนี้จะมีเซนเข้ากับท่านผู้ชมบ่ถ้ามีเซนเข้ากับคอมเมนต์มาเลยเนาะ
เออ เออ แนวไรก็ได้เนาะเออแนวไร
เออ
สำหรับเราได้ได้ก็ได้ข้อว่าเฮานี้อ่ามีเซนที่ว่าที่ว่าผู้ชมเบิ่งถึกใจ
ก็ได้
<laughs> จุกรูจิกจะเด้ไผมาลิ้นช่วงนี้เพิ่นก็จะมีอาหาร แต่ว่าบ่หลวงหลายเนาะ เพิ่นว่าปิดประมาณห้าโมงแลงท่านผู้ชม ได้สั่งน้ำมากินเนาะ กับอาหารน้อยหนึ่ง เป๊ปซี่ โออิชิต่างๆ คนมานั่งเต็มเลย ตู้ได้ก็เต็มเต็มเต็มเลยท่านผู้ชม เด้ ตู้นี้ก็เต็ม ฝั่งนี้ก็เต็ม อืม กุ้งแช่น้ำปลา
คุณเที่ยวไล่กัน
กุ้งแช่น้ำปลา นี่ ราคา สามสิบพันกีบเนาะท่านผู้ชม ปิ้นให้ท่านผู้ชมเมืองแดง นี่ อืม อืม
เอาเมื่อกี้เขาสั่งโพส
ตำแม่เนี่ยเด้ๆ
ดูไปทอดลูกค้างหมู
ดูข้าง ไอ้ดูข้างท่านผู้ชม ดูข้างหมูบ่
เนี่ย
ดูข้างหมูแล้วก็ตำมักหุ่ง
เดี๋ยวสั่งให้ก่อน
ข้าวปุ้นใหม่ๆเล
คือว่าข้างเป็ดเนี่ย
ย อืม
ผ่าน ปกติ
เอาน้องนาจัดไป เราต้องกวด ถึงตี เอ้า
เขาพูดไทยวันนี้ด้วยล่ะ เขาพูดภาษาไทยเหรอ โอ้ พูดภาษาไทย
<laughs>
คักแท้ คือออกมา
โอ้ทางโอ้ ทาง ทางรูมแม่นล้างแอลกอฮอล์เด้อ
โอ้นี่เด้น้องเมย์ ของหลังมือ
อุณหภูมิปกติ
อุณหภูมิปกติ คันว่าปกติว่าจังได๋เนาะ
อุณหภูมิไม่ปกติ <laughs> ถ้าไม่ปกตินี่มันเรียกมังหน้ากันเลยนะท่านผู้ชม
อ่ะท่านผู้ชม เรามาเที่ยวที่นี่ต่อเนาะ เพราะว่าสวนต้นเตยเพิ่นเปิดบ่ฮอดค่ำท่านผู้ชม อันนี้เฮาน่ามาฉลองอยู่ที่นี่ต่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่ะ เข้าไปชมข้างในท่านผู้ชม ดึงเนาะเพิ่นว่าเนาะ โอ้บ่แม่นน้องเมย์
เอาจะได้ละ
ดึงประตู
อ๋อ
บ่แม่นดึงป้าย <laughs> ตลกละน้องเมย์นี่
ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เด้อท่านผู้ชม โอ้ น่าจะมีสองชั้นเนาะ เห็นตังอยู่ถึง ร้านเซเว่นไนท์ ออกจากร้านอ่าต้นเตยมาเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้ก็จะเอิ้นว่าน้องป่าเด้อ ทอดเฟรนช์ฟรายหรือว่าทอดมันฝรั่งเด้อท่านผู้ชม น้ำจิ้มเนาะบ่ว่าจะเป็นซอสมักเผ็ดซอสมักเล่นมายองเนสเนาะ ฟังเพลงเบาๆ ท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นปุ่มเอิ้นพนักงานเนาะ มีทุกโต๊ะเลยตัวนี้นะเนาะบ่ว่าจะเป็นเอิ้นพนักงานหรือว่าจ่ายเงินต่างๆ มีหมดเลยเนาะ เออ สะดวกสบายทันสมัยเด้อหากก็เคยเห็น